โหลโหลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะครับและนี่ก็คือเกม Ride ทู นะฮะวันนี้เราไม่ได้มาแข่งรถนะฮะแต่แล้วว่าเรามาแต่งตัวละครนะก็เข้ามาที่ตรงนี้เลยครับ My Rider นะฮะมันมีอะไรให้แต่งเยอะแยะมากมายนะครับก็มาดูที่ Personal Data นะครับคืออะไร Personal Data นะครับก็จะเป็นแบบนี่ครับเปลี่ยนเป็นผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างนี้แล้วก็เปลี่ยนชื่อเราได้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็มีเลือกประเทศ แล้วก็ skin color นี่คือสีผิว โอ้โหยังดำ ดำมาก ไม่เอาไม่อยากเป็นคนดำสักเท่าไหร่ มาครับ โอ้โหมัน save นานจังวะอ่าต่อไป Rider Gear ฮะ Rider Gear ก็เป็นชุดแต่ละโหมดนะฮะ มาดูแบบแรก Tag หนึ่งอ๋อ อันนี้คือเราเลือกอย่างนี้เหรอ มันสามารถ custom ได้ครับ อย่าง Tag หนึ่งก็กด X นี่ครับ เลือกหมวกได้ด้วยครับ อ่า อยากได้หมวกยี่ห้ออะไร เห็นมันเปลี่ยนให้เลย มันสติกเกอร์หรือเปล่า อ๋อ ต้องเลือกเข้าไปก่อนครับ โห ดูหมวก โคตรแนวเลยอะ เอายี่ห้ออะไรดี ยี่ห้อ อันนี้ดีไหมเว้ยลายไม่ค่อยโอเคเลย นี่สีเขียว เอานี้ดีกว่า พันห้า ถือว่าไม่แพง <coughs> กระจกเปลี่ยนได้ด้วยครับ อืม กระจกอะไรดีอะ กระจกใสนี่แหละ standard ไปเลยครับ ถุงมือฮะ ถุงมือ ของอะไรดีไม่รู้ เฮ้ย เจ๋งเจ๋ง แต่อยากได้สีเขียวมากกว่านะ คืออยากได้ชุด ชุดเป็นชุดสีเขียวไง หรือไม่ก็ถุงมือขาวก็ได้ อ่า ต่อไปอันนี้ชุด ชุดนี้เลือกดูทุกยี่ห้อเลยครับ โห นี่ไม่ค่อยโอเค นี่ อุ้ยแต่ว่ามันเขียวไม่ เขียวไม่เหมือนกันนะเด็ลองเขียวอันนี้ดิ เออ นี่นี่ โอ้โห เข้ากับหมวกมาก โคตรแนวครับ สาม สามพัน รู้สึกว่าจะหมดเงินไปกับชุดนี้เยอะเลยครับ ขาวเขียวด้วยฮะ เราจะเป็นแมลงวันหัวเขียว <laughs> รองเท้า เท้าสีขาวดีกว่า ถุงมือกับรองเท้านี่สีขาว แหม ไม่เน้นอะไรมาก ก็ประมาณนี้ครับ ชุด track หนึ่ง track สอง นี่ ไม่ต้องเลือก supermoto อ่ะมาดู custom supermoto กันบ้าง หมวก supermoto ครับ อืมยี่ห้ออะไรดี ลองดูนี้ก่อน ตืดตืดอันนี้ก็สวยนะ เอานี้แหละไม่เรื่องมากสักเท่าไหร่ ไอ้หมวก supermoto ถูกกว่าอีกอะ แน่นอนแน่นอน นี่ถุงมือสีฟ้า ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ชุดนี้จะมีสองยี่ห้อฮะ แหม อยากได้เป็นโทนน้ำเงินน้ำเงินฟ้าๆหน่อยอะ ไม่มีหรอวะ นี่นี่ชุดชุดนี้ อ่า ชุดน้ำเงินเนี่ยโอ้โหสองพัน ก็ยังถือว่าถูกกว่านะฮะ รองเท้ารองเท้าสีดำนี่แหละ ไม่เรื่องมาก แต่ถ้าดูคู่อื่น คู่อื่นก็พอๆกันนะ แค่เปลี่ยนสีนะฮะ แต่เฮ้ยอันนี้นี่สวยกว่าวะ แต่ซื้อไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวเปลืองตังค์ครับ นะฮะ เก็บตังค์ยาก อันนี้ดีกว่า นี่ชุด supermoto ครับ โคตรแนว โคตรแนว ร้อยห้าสิบ อ่า ต่อไป อันนี้ อันนี้เหมือน เหมือนจะเป็นแบบ ชุดแบบ ธรรมดา ธรรมดา ใส่เสื้อยีน เกงยีน อะไรแบบนี้ครับ แต่มาดูหมวกกันก่อน หมวกที่มีให้เลือกเยอะจังวะ <laughs> ไม่รู้จะเอายี่ห้อไหนนะฮะ จริงๆหมวกดำเฉยๆก็พอแล้วมั้ง คือเราไม่ ไม่ต้องเน้นเป็นหมวกนักรถแข่งสักเท่าไหร่ครับ นี่ชุดนี้เอาสีแดงดีกว่า อืม เน้น เน้นสีแดงครับชุดนี้ กระจก ผมว่ากระจก standard นี่โอเคกว่านะ ผมไม่ค่อยชอบกระจกดำสักเท่าไหร่ อ่า นี่ เออ งี้สวยดี ไม่รายละเอียดถุงมือนี่แน่นอนครับ เล่นมาตั้งนานเพิ่งมาเปลี่ยนชุด <laughs> รองเท้ายี่ห้ออะไรดี เออ รองเท้าผ้าใบครับ โอ้ มีหลายยี่ห้อนะฮะ มีหลายรุ่น ไม่เอา ไม่เอา ดูหลายๆรุ่นก่อน เผื่อเจอรุ่นไหนสวยๆครับ โอ้นี่มันไม่ค่อยโอเคว่ะ อันนี้ ไอ้ยี่ห้อแรกนี่โอเคสุดละ อ่า ประมาณนี้ รองเท้า สองร้อยห้าสิบ ซี อาร์ มาดูเสื้อก่อนครับ นี่เสื้อ อ๋อ นี่ขนาดเสื้อธรรมดานะเนี่ย เออ งี้เฮ้ย เจ๋งเจ๋ง นี่มันชุดธรรมดาแล้วเหรอ <laughs> ดูเหมือนไม่ค่อยจะชิลสักเท่าไหร่นะครับ นี่เอานี่เลย ไม่ค่อยเรื่องมากสักเท่าไหร่ หรือว่าจะเอาตัวอื่น จริงๆ เอ้ย เอา เอ้ย อย่างนี้ก็สวยนะ แต่สีแดงไม่ค่อยมีว่ะ มีก็เป็นแบบเนี้ย จริงๆแบบนี้ก็ได้ แต่แบบนี้เห็นบ่อยครับ เห็นเยอะแล้วในประเทศไทยเนี่ย ประเทศนอกก็มีนะ เหมือนมันจะเชยไปแล้ว อันนี้ก็เหมือนชุดนักแข่งเกินไปครับ จริงๆที่ผมใส่อยู่มันก็เหมือนชุดนักแข่งนะเนี่ย โอ้โห ผมว่าลายมันเยอะไปว่ะ หรือไม่จะใส่อย่างนี้ก็ได้นะชิลดิ หรือจะแบบนี้ดีวะ ผมว่าแบบนี้ก็โอเคแล้วล่ะ อ่ะ ต่อไปดูกางเกงครับ นี่เกงยีน โอ้โห เดี๋ยวดูยี่ห้ออื่นก่อน เอาเนี่ยแหละ มียี่ห้อนี้แหละที่ถูกใจนะครับ อ่า โอ้โห เจ๋งเจ๋ง อ่า ได้ ได้ชุดละ คราวนี้เวลาเราจะไปแข่งแล้วก็แค่แค่เลือกครับ ว่าจะเอาชุดไหนนะครับ ก็เลือกเป็นชุดนี้แล้วกัน <laughs> นี่ยืนคู่กับ เอส หนึ่งพัน อาร์ นะครับ ส่วนอันนี้ Riding Style นะครับ เป็นการปรับ ปรับว่าคุณอยากได้เอียงมากน้อยแค่ไหนนะฮะ เวลาเข้าโค้งอ่ะ มันจะเป็นสไตล์การขับที่ไม่เหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น โค้งแบบนี้ กับแบบนี้ แล้วก็ อ่า แบบเข้าโค้งก่อน เข้าโค้งมันจะมีให้เลือกปรับเยอะนะฮะ มันจะมี นี่ ดูสไตล์หนึ่งก่อน สไตล์สอง แบบนี้ เห็นไหม มันจะต่างกันนะ หรือจะเป็นสไตล์สาม ไปทั้งหมดตัวเลย <laughs> อันนี้ก็คือที่ผมเลือกอยู่นะฮะ ก็เราสามารถ custom ได้นะฮะ custom ว่านี่จะเอนหัวขนาดไหน มีอย่างนี้ด้วยนะฮะ จะเงยหน้ามากน้อยแค่ไหน นี่ครับ จะเอนตัวไปสุดแค่ไหน นี่ เจ๋งตรงนี้แหละ อันนี้ก็ตัวจะเอียงแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็คือจะหมอบ หมอบสุดเลยหรือเปล่า อะไรอย่างงี้ <laughs> อันนี้ อันนี้เป็นการบิดแขน นะ อันนี้แขนอีกข้างหนึ่ง อันนี้คือเวลานั่งเบาะจะนั่งชิดหน้าหรือว่าชิดหลัง <laughs> อย่างละเอียดอาจจะบอก เนี่ย เข่านี่จะทิ้งไปเยอะขนาดไหน หรือจะไม่ทิ้งเลยก็ได้นะ <laughs> แต่ผมรีเซ็ตค่าไปเหมือนเดิมก่อน อืม นี่ประมาณนี้ นี่คือการเข้าโค้งนะครับ เนี่ยเราสามารถปรับได้นะฮะ ส่วนอันนี้เป็นโค้งแบบธรรมดาหรือเปล่า เนี่ย นี่คือโค้งแบบธรรมดา อันนี้แบบเวลาขับตรงๆ จะขับประมาณแบบนี้ หรือว่าเราจะสามารถคัสตอมก็ได้นะครับ ว่าเราจะ หมอบมันทั้งสนามเลยหรือเปล่า นะฮะ แล้วเวลาเบรก จะเอา ขาลงหรือไม่ <laughs> เออ มันเป็นสไตล์การขับนะฮะ อันนี้ อันนี้เวลาออกตัวเปล่าวะ เนี่ย <laughs> ขาดันนิดนึงนะฮะ นี่เวลาออกตัว เอ้ย ดันนิดนึงนี่ หรือจะ หรือจะเอาอันนี้ ขาข้างขวานี่ หรือจะเอาดันสองข้างนะฮะ แต่ผมเลือกเป็นดันข้างเดียวดีกว่า ข้างซ้าย อ่า ประมาณนี้ อ่ะ แค่นี้เลยครับ สไตล์การขับ ต่อไปมาดูสไตล์การขับของ ซูเปอร์โมโตกันบ้าง ทั้งๆที่ไม่ค่อยได้ขับ <laughs> นี่ฮะ เราสามารถ ทิ้งขาได้มากน้อยแค่ไหนก็ดูเอานะฮะ โคตรแนวอ่ะ นี่ครับ โอ้โห ปรับไปเหมือนเดิมอะไรดีแล้ว นะ นี่ นี่คือสไตล์การขับนะฮะ อ๋อ ไม่ต้องปรับอะไรมาก ไอ้ celebration นี่ อันนี้คือ หมายถึงว่าตอน เข้าเส้นชัยครับ คุณจะทำท่าไหน ถ้าที่หนึ่งก็แบบนี้ ที่สอง ที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ที่หก อย่างนี้หรือเปล่า ที่เจ็ด อย่างนี้หรือเปล่า แต่ผมว่าที่เจ็ดคงไม่ดีใจขนาดนี้ มันแล้วแต่ว่าเราจะเลือกเป็นแบบไหนนะครับ เราจะ confirm แอนิเมชันไหนดี ไอ้อย่างเงี้ย อย่างงี้ไม่เอา อย่างงี้ไม่เอา ไม่เอา เออ ต้องยืนอย่างงี้ เอ้ย เอ้ย อย่างงี้เจ๋ง อย่างงี้เจ๋ง แวบ นี่ นี่ไม่เอา เดี๋ยวเราสีไวโอลิน อ่า ประมาณนี้ครับ ผมรู้มันจะแรนดอมให้หรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ นี่เป็นการเข้ามาครั้งแรกเลย ส่วนอันนี้ อันนี้น้องเต้บอกว่ามันเป็นคล้ายๆกับเป็นโลโก้ติดตัวเรานะครับ เช่น คุณจะได้สัญลักษณ์นี้ก็ต่อเมื่อคุณเล่นออนไลน์อะไรแบบนี้ โดยใช้รถดูคาติ อันนี้โดยใช้รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เราก็จะได้ธงแบบนี้มา ก็เอาไว้ใส่ดูเท่ๆเวลาเล่นออนไลน์เฉยๆนะครับ อันนี้โบนัส โบนัส อันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้ไม่รู้นะ แต่เราสามารถซื้อได้โดยใช้โทเค็นนะครับ ก็เอฟเฟกต์มันบอกว่า receive นี่แปลว่าอะไรลดเหรอ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เครดิตอะไรอย่างงี้ปะ หรือว่าให้โบนัสอะไรเงี้ย โทเค็นนี้ก็หามาได้จากตรงนี้ครับ ตรงอีเวนต์ประจำวันนะฮะ อยู่ไหนวะ อีเวนต์ประจำวันนี่นี่มั้ง ใช่ปะ ไม่ใช่ อันไหนวะ โบแลง คอลเลก นี่ครับ อีเวนต์ของวันนี้นะฮะ นี่ เข้าภายในอันดับที่ห้า เล่น Quick Race Single Mode Online นะครับ โดย Sport Bike จะได้หนึ่งโทเค็น หรือไม่ก็เข้าให้น้อยกว่าที่สาม โดย Quick Race Racing Online นะครับ พูดง่ายๆเลยก็คือ เราต้องทำตามเนี้ย เราถึงจะได้โทเค็นนะครับ อันเนี้ย not way not way นะครับ แล้วก็เล่นรถอะไรวะเนี่ย Triumph อ่ะ ประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปอีเวนต์กัน มันมีอีเวนต์ของสัปดาห์ด้วยนะ นี่ฮะ อีเวนต์ของสัปดาห์นี้ โอ้ ขับรถ เอ็ม วี ฮะ แล้วก็ เขาบอกว่าถ้า สองนาที สิบแปด วิได้สองโทเค็น สองนาที สิบสอง ได้ตั้ง โอ้ ได้เยอะเหมือนกัน มา ลองดูครับ ลองดูชุดนักแข่งเราด้วย เราเลือกเป็นแบบอันนี้มา แบบเขาเรียกอะไรอะ ชุดธรรมดาฮะ จะธรรมดาหรือเปล่า มาดูกัน Rake Object สองนาที สิบสอง วิ จะทำได้ไหมเนี่ย Rake Option ผมไม่รู้สนามมันเล็กมันใหญ่ไง ปรับเผื่อไว้ก่อน โอ้บางสนามทางตรงเยอะ top speed ต้องการนะฮะ สองนาทีสิบสองวิครับ ลองดู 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 สองนาทีสิบสองวิ มาฮะ ไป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  อีเวนต์ประจำวันนะครับ จะทำได้ป่าวะเนี่ย สองนาทีสิบสองวิ ไปไปไป คันนี้เหมือนจะเป็นรถทรง naked นะครับ นี่ชุดเรา ชุดเราเท่อยู่นะ แต่มันก็เหมือนชุดนักแข่งเลยอะ ผมน่าจะเลือกลายที่มันเรียบกว่านี้เนาะ มาครับ สมาธิเป็นหลักครับ ผ่านไปหนึ่งนาทีแล้ว ไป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  จะทำได้เปล่าไม่รู้นะ แต่อย่างน้อยเหรียญทองแดงก็อาจจะได้ครับ ไปไปไปลุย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  จะสองนาทีแล้วอะยังไม่เห็นเส้นชัยเลยอะ อีกสิบกว่าวิเอง นี่เป็นโค้งสุดท้ายแล้วล่ะ โอ้โห เข้าโค้ง อุ้ย โอ้โห มันกดรีรีวายไม่ได้ด้วย ตายเลย โอ้โห งี้ต้องเอาใหม่ครับ พลาดโค้งสุดท้ายโค้งเดียวเองเนี่ย อื้อหือ เสียดาย เอาใหม่ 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 ชุดเราก็เท่ดีเหมือนกันนะเนี่ย นี่เป็นชุดธรรมดาครับ แต่ไม่ค่อยธรรมดาสักเท่าไหร่ <laughs> ธรรมดาตรงกางเกงยีนนี่แหละ มา เอาใหม่ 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 โอ้เสียเซลล์พลาดโค้งสุดท้าย ไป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  โค้งสุดท้ายโค้งเดียวเอง ไปยิงยาวยิงยาว ผมว่าน่าจะได้สักประมาณเหรียญทองแดงอะได้เหรียญทองแดงก็ถือว่าโอเคแล้วครับ มายิงยาวยิงยาว ยิงยาวยิงยาว ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีครับ น่าจะมาสักครึ่งหนึ่งแล้วแหละ มา น่าจะได้สักเหรียญทองแดงอยู่นะ เหรียญทองแดงต้องเป็นของข้าโค้งโค้งสุดท้ายละไป สิบหก สิบเจ็ดแล้ว สิบแปด สิบเก้าไปแล้ว ไม่ทันนะไม่ทัน ไม่ทัน ต้องได้สิวะ เอาใหม่ เอาใหม่ มันต้องได้ ผมว่าไม่ทำละ ขี้เกียจ <laughs> รู้สึกว่าอีเวนต์ อีเวนต์อันนี้จะยากนะครับ เพราะมันเป็นอีเวนต์ประจำสัปดาห์ เราสามารถ มีโอกาสทำได้ทั้งสัปดาห์นะครับ ผมว่าไปทำอีเวนต์แบบง่ายๆดีกว่า อีเวนต์ประจำวันอย่างนี้ดีกว่า โอ้ ยากไปว่ะ อันนี้ก็แค่ single single leg นะครับ sport bike มา เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดก่อน เปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุด เอาเป็นชุดนี้มั่ง เยี่ยม ต่อจากนั้นก็ไปที่ Quick Mode ครับผม ก็ต้องเป็น Sport Bike ใช่ไหม เอาด่านนี้แล้วกัน สิบสี่ กิโล Sport Bike ลุยฮะ วันนี้เราเล่นเป็น เอส หนึ่งพัน อาร์ อาร์ นะฮะ ตัวแรงเลย ไป ลุยลุยลุย อันนี้ขอปรับ top speed หน่อย ปรับ top speed นิดนึงครับ เฮ้ย กดผิด ประมาณนี้ มาดูซิว่าเราออกตัวที่เท่าไหร่ เราออกตัวที่แปดนะครับ รู้สึกว่ารถเราจะแรงที่สุดในสนามนี้แล้วนะฮะ โอ้ เจ๋งเจ๋ง มีคนเอา เอส หนึ่งพัน มาแค่คนเดียวนะ มีดารามาขับด้วยในอันดับหนึ่งนะฮะ ใช้รถ เอฟ โฟร์ <laughs> เออ ใครเกิดทันยุค เอฟ โฟร์ มั่ง อ่า มา พร้อมแข่งครับ นี่ดูชุดเราซะก่อน นี่ เฮ้ย ชุดเราเท่ว่ะ เขียวทั้งชุดเลยครับ หลบไปน้อง รถพี่แรง โอ้โห โคตรแรงอะบอกเลย โอ้โห โอ้โห ไงชนกันแล้ว <laughs> เบรกกันคว่ำเลยครับ หลบไป หลบไป รถพี่แรง อ่า หลบไป หลบไป รถพี่แรง โอ้โห โอ้โห มันแรงกว่าว่ะ มาครับ เหมือนรถเราจะแรงปลายมากกว่านะ ตามที่ผมปรับเฟืองเกียร์มาครับ โอ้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  my god my god เบรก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  โอ้โห รถบิน รถบิน โคตรแนวเลย นี่ โอ้โห อย่างแนวครับบอกเลย ไปลุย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  เอานั่นนั่นมาเบียดกันอีก เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอ นี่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 โอ้โห โอ้โห อย่างนี้ อย่างนี้เรียกอะไรเนี่ย รถบินครับ รถบิน ว้าวสุ่ม อลังการงานสร้างครับบอกเลย ต้องถ่ายรูปไว้สักช็อตหนึ่งครับ ตรงไหนดี ประมาณนี้ มาถ่ายไว้ โอ้โห อื้อหือ มัน จังหวะเบรกด้วย ทำไมทำไมทำไม ต้องเบรกตั้งแต่เนิ่นๆ นี่ครับ ประมาณนี้ อื้อหือ ชน มา ถือว่าวิ่งขำๆนะฮะ ไปครับ ยาวไป โอ้ย ไอชุดนี้สีม่วง โอ้โห เจอเนินครับ เจอเนิน โอ้ย ชน ชน อื้อหือ ชนกันต่อหน้าต่อตาครับ ปังเข้าให้ ดันมาเจอรถ ข้างหน้า ปัง สังเกตชุดนะ ชุดสวยนะครับ นี่ ดูว่าชนเต็มๆครับ ตูม โอ้โห สุดยอด โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะฮะ แต่เจอคลิปหน้าครับผม นี่ ชุดสวย ชุดสวยล้ม เบรก เบรก นี่ ยกล้อ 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 <laughs> นี่ ยกล้อ อ่ายกได้สบายครับ